เฮ้ยทุกคนคือมันของจริงหรือเปล่าวะเนี่ยหรือมันเป็นแบบว่า mock up เสมือนแบบ really เหมือนของนิทรรศการเนี่ยดูสิคือมันเหมือนวาดสดๆเลยอะ คุณพระนี่มันเกินเบอร์ไปแล้วเนี่ยดูสิ oh my god Spirited Away ว้าว เฮ้ยนี่มันโซนใหม่ซึ่งผมยังไม่มารอบที่แล้วอันนี้คือแบบว้าวจริงๆนี่เขาขนมาเพิ่มจากญี่ปุ่นแล้วเนี่ย สวัสดีครับผมคุณมาอยู่กับ Big Napat Viral Story นะฮะ วันนี้มาเยือนที่ The World of Studio Ghibli Animation Exhibition 2023 นะครับผม ก่อนที่หนังใหม่ของ Studio Ghibli จะเข้าโรงนะฮะ ขอมาซึมซับบรรยากาศแบบ Studio Ghibli อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ผมสังเกตเห็นด้วยนี่ มีน้ำแดงมาได้ยังไงเนี่ย ภูตไร้หน้ามีน้ำแดงมาบูชาด้วยเหรอจ๊ะ นะครับ มารอบ2เนี่ยก็จะได้เห็น detail ต่างๆ element ต่างๆ มากขึ้นนะครับผม จากตอนแรกที่ผมยังไม่ได้ดูหนังของ Studio Ghibli เลยนะฮะ นี่มารอบนี้เนี่ยอินกว่าเดิมเยอะนะฮะ มาดูโตโตโร่นอนนะฮะ มาดูภูตไร้หน้าใน Spirited Away นะครับผม แล้วก็เข้าไปในปล่องอุโมงค์นะฮะ ที่เรียกได้ว่าเป็นทางเข้าไปหาโตโตโร่นะฮะ หรือว่าดูเครื่องบินรบของเฮียหมูโปโกโรโซนะฮะ say hi กับ 2 แมวน้อยในแม่มดน้อยกิกินะจ๊ะ
อาราบิต้าเนี่ยนะฮะเรามาดูกันนะฮะว่าของจริงเป็นยังไง
ไหนอะไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีอะไรนะ ข้างล่างข้างล่างดู ว้าว อาณาจักรบนฟ้านะฮะอาณาจักรลึกลับลับแลนะฮะลับแลนี่ ชอบนะเรื่องเนี้ย
<laughs> โอ้ นี่คือมันเล่าเรื่องได้เว้ย <laughs> มาเป็นภาพเลยครับ ว้าว ดูหน้าเลยครับ ดูหน้า โอ้ ดูยาย เหมือนจริงมากเลย พูดได้เลยว่ามาเยือนรอบ2นะฮะผมอินกว่ารอบแรกเยอะเลยนะฮะเพราะว่ารอบแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่ารักไปหมดเลยนะฮะ Animation Studio Ghibli เนี่ยแต่ว่าผมยังแทบไม่ได้ดูเลยนะฮะแต่ว่าเนี่ยผมดูมาเกือบครบแล้วนะฮะโอ้โหดูรู้สึกว่าทึ่งมากๆในความล้ำจินตนาการของปู่ฮายาโอะมิยาสกิรวมถึงทีมนะครับผมแล้วก็ยังมีคนอีกมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องในงานสร้างต่างๆนะครับผมแบบว่าต้องบอกเลยว่าล้ำลึกมากๆเนื้อหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแบบว่ามีความแบบ deep มากๆเลยนะครับผมโอ้โหมัน touching ใจมากๆเลยแล้วก็เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางนามธรรมต่างๆนะฮะแล้วเป็นอารมณ์ต่างๆที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหาในหนังฮอลลีวูดไม่ได้ทุกคนนะฮะหนังแอนิเมชันแบบ DreamWorks Disney นะฮะไม่ใช่ feel นี้เลยนะเพราะว่านี่เป็นหนังแอนิเมชันที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์สูงมากด้วยนะและที่ผมยืนชมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือโซนใหม่นะฮะของนิทรรศการที่เขาเอาภาพสเก็ตนะฮะที่เป็น storyboard นะครับของแท้เลยนะฮะจากญี่ปุ่นมาให้ดูเลยนะแล้วก็จะเห็นว่าใน storyboard เนี่ยมันมีการเขียนข้อความต่างๆโดยละเอียดมากๆนะครับผมนี่ครับเจ้าฮาคุตัวละครที่ผมรักมากๆใน Spirited Away นะครับผมตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าภาพเหล่านี้เนี่ยคือ mock up เสมือนจริงนะครับที่ทางนิทรรศการเขาจำลองขึ้นมานะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถามเขาแล้วบอกว่าไม่ใช่นะครับผมเขาบอกว่าภาพเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นของจริงนะฮะที่นำเอาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้เราดูถึงเมืองไทยเลยนะครับผมโอ้โหเป็นบุญตามากๆเลยบอกเลย ผมอึ้งทึ่งเสียวไปเลยนะฮะไม่ใช่อะไรกลัวมันเป็นอะไรก่อนกลับญี่ปุ่นครับผมโอ้โหแต่ว่าก็ดีใจมากที่ได้ดูกับตานะฮะนี่ครับยังมีโซนภาพอื่นๆให้ดูอีกเพียบเลยทุกคน คือต้องบอกเลยว่าใครเป็นแฟนๆจิบลิเนี่ยห้ามพลาดเลยนะฮะใครที่ยังไม่ได้มาดูส่วนนี้คุณต้องมาเลยนะรอบนี้นะฮะแต่ว่ามันหมดเขตไปแล้วละสิทุกคนเออเสียดายมากเลยนะฮะเออไม่ทันซะแล้วนะ ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับ ถ้าเข้ามาจัดรอบหน้าคุณต้องรีบมาให้ได้เลยนะฮะ แต่ anyway เนี่ยผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเยือนนิทรรศการนี้ถึง 2 ครั้งด้วยกันนะฮะ ซึ่งครั้งที่ 2 เนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห พอได้ดูหนังจิบลิจริงๆแล้วเนี่ย มานิทรรศการนี้อีกทีนี่คืออินกว่าเดิมเยอะจริงๆนะฮะ ยังไงก็รอดูเด็กชายกับนกกระสานะครับผมจะเข้าโรงแล้วนะครับ ไปดูกันเยอะๆนะ